สวัสดีค่ะ เทคนิคการแพทย์หญิงจันทราพรหล่อวินิตนันท์นะคะ วันนี้จะมาแชร์เรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของสเต็มเซลล์นะคะ เกี่ยวข้องกับสเต็มเซลล์และการดูแลสุขภาพของมนุษย์โดยเฉพาะเป็นเขาเรียกว่าปฏิวัติวงการการดูแลสุขภาพเลยทีเดียวหลายคนคงรู้จักสเต็มเซลล์ว่าเขามีมาตั้งแต่เกิดอยู่กับเรา มีหน้าที่ในการซ่อมแซมเราตั้งแต่เกิดวันที่เราเกิดจนกระทั่งถึงวันที่เราจากไปนะคะ หน้าที่เขาก็คือว่าเขาสามารถเคลื่อนย้ายเซลล์ได้เพิ่มจำนวนได้ แล้วเขาก็สามารถย้ายที่จากตรงหนึ่งไปอีกตรงหนึ่งแล้วเขาสามารถเปลี่ยนจากเซลล์หน้าตาหนึ่งไปเป็นอีกหน้าตาหนึ่งได้ แปลว่าเขาสามารถเปลี่ยนไปเป็นอวัยวะใดก็ได้ หรือเนื้อเยื่อใดก็ได้ หรือเซลล์ใดก็ได้ที่เขาเข้าไปซ่อมแซม นักวิทยาศาสตร์ค้นพบสเต็มเซลล์มาตั้งแต่ปี 1981 และพยายามหาคำตอบที่จะรู้ว่าทำอย่างไรคนเราถึงจะมีสุขภาพที่ดีที่สุดแล้วสเต็มเซลล์มีความสำคัญอย่างไรต่อชีวิตของเรานะคะเราก็ค้นพบว่ามันมีสเต็มเซลล์มีประโยชน์ในการรักษาในการเปลี่ยนถ่ายอวัยวะ แล้วทำอย่างไรเราถึงจะมีจำนวนสเต็มเซลล์มากขึ้นนะคะคำตอบนี้ดร. christian drapeau ค่ะ ท่านเป็นนักวิทยาศาสตร์ชั้นนำของโลกค้นคว้าเกี่ยวกับเรื่องสเต็มเซลล์ท่านใช้เวลาทั้งหมด 18 ปีในการค้นคว้าว่าทำอย่างไรเราจะถึงจะสามารถเพิ่มจำนวนสเต็มเซลล์ได้ตามแบบธรรมชาตินะคะสเต็มเซลล์ถูกปล่อยออกมาเป็นจำนวนมากที่สุดคือสเต็มเซลล์ถูกปล่อยออกมาจากอวัยวะหลายอวัยวะ แต่อวัยวะที่ดีที่สุดที่ปล่อยจำนวนสเต็มเซลล์ออกมามากที่สุดก็คือไขกระดูก และทำอย่างไรถึงจะเพิ่มจำนวนสเต็มเซลล์ได้ในเมื่อนักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่าถ้ามีจำนวนเซลล์มากเท่าไหร่แปลว่าบุคคลนั้นยิ่งมีสุขภาพดีและอ่อนเยาว์และมีอายุยืนมากเท่านั้น เพราะการซ่อมแซมเป็นไปได้เร็วขึ้นและมากขึ้นนะคะ มนุษย์เราเนี่ยมีจำนวนเซลล์ที่เสียหาย 50 ล้านเซลล์ต่อวันทุกๆวัน เซลล์ถูกทำลายและเสื่อมสภาพไปทุกๆวัน อัตราเร่งเกิดขึ้นได้ ยิ่งด้วยการไลฟ์สไตล์ชีวิตที่เปลี่ยนไปอาหารการกินที่เปลี่ยนไปมลภาวะของเรานะคะการนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอล้วนแล้วแต่เป็นตัวที่ทำลายสุขภาพนะคะเพราะฉะนั้นดร.ใช้เวลาทั้งหมด 18 ปีในการค้นคว้าตำรับยาจากทั่วโลกและค้นพบว่าจากตำรับยาจีนทิเบตแล้วก็จากอเมริกาเหนืออเมริกาใต้แล้วก็ยุโรปนะคะตะวันออกนะคะค้นพบว่ามีพืชอยู่บางชนิดที่เป็นที่กล่าวขานและส่งต่อกันมานับพันปีว่ามีประโยชน์ในการทำให้มนุษย์มีสุขภาพดีขึ้นและมีอายุยืนยาวขึ้นนะคะนั่นคือที่มาที่ไปของการสารสกัดจากพืชธรรมชาติที่สามารถกระตุ้นให้ไขกระดูกเนี่ยปล่อยสเต็มเซลล์ออกมาได้ 5-8 ล้านเซลล์ในการรับประทานเพียงแค่1ครั้งนะคะ ใน1ซองเล็กๆนี้นะคะสามารถทำให้ไขกระดูกเนี่ยปล่อยสเต็มเซลล์ออกมาจำนวน 5-8 ล้านเซลล์ภายในระยะเวลา 1-2 ชั่วโมงทันทีหลังจากที่รับประทานเข้าไปนี่คือความมหัศจรรย์ของเขาแล้วเมื่อสร้างแล้วเขาไม่ได้หมดไปนะคะไขกระดูกก็สามารถสร้างสเต็มเซลล์ออกมาได้เรื่อยๆโดยปกติคนเราเนี่ยจำนวนสเต็มเซลล์จะค่อยลดลงหลังจากที่อายุเรามากขึ้นเรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้น โดยปกติแล้วเวลาที่เรามีไปทำการรักษาด้วยสเต็มเซลล์นะคะ จะมีค่าใช้จ่ายนะคะประมาณ 300,000 บาทเป็นต้นไปถึงหลักล้านเลยทีเดียวนะคะ ถ้าในการรักษาโดยการฉีดสเต็มเซลล์เข้าไป 1 ครั้งจะได้รับปริมาณสเต็มเซลล์ประมาณ 50-60 ล้านเซลล์ แต่ด้วยมหัศจรรย์ของ Revita Blu นะคะที่สามารถเพิ่มจำนวนสเต็มเซลล์ได้ภายใน 1-2 ชั่วโมง 5-8 ล้านเซลล์และสามารถรับประทานได้ไม่จำกัดได้สำหรับทุกเพศทุกวัย โดยเฉพาะคนที่กำลังมีความเสี่ยงต่อโรคต่างๆ อยู่ยิ่งควรรับประทานนะคะ นี่คือความมหัศจรรย์ของสเต็มเซลล์ต่อร่างกายของมนุษย์ค่ะ